สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ ประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2565 ใครยังไม่เคยได้เอาใจช่วย ใครยังรับไม่เป็น ต้นคลิปมีบอกวิธีการรับไปแล้วว่ารับยังไง ยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วนการแจกก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เวลาในการแจกแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน บางวันก็แจกช้า บางวันก็แจกไว อันนี้มันอยู่ที่ณตอนนั้นมากกว่าว่า หนูจะลงให้ตอนกี่โมงนะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆ ก็สามารถดูหน้าโปรไฟล์ช่อง ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ เพราะว่ามันจะมีวิธีการหาเงินออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกสมัครแบบนั้น ส่วนวันนี้นะคะ วันนี้ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุด เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาได้ก็คือ 21:07 น. ลิงก์อั่งเปาเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ